เอาละครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าเช้าวันนี้ร้อนที่สุดก็ต้องข่าวนี้เลย
ค่ะ
ถามกันสนั่นหวั่นไหวถามกันด้วยเสียงอันดังทั้งประเทศ กระสุนนัดนั้น มันเป็นกระสุนอะไร
และ
กระสุนนัดนั้นมันเป็นกระสุนของใคร
นั่นแหละ
เรื่องของเรื่องเมื่อวาน
ค่ะ
น้องๆเขาก็รวมตัวกัน
ใช่ค่ะหลายกลุ่มนะหลายชื่อหลายกลุ่มแนวร่วมต่างๆ
ครั้งแรกเขาก็นัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยราชดำเนิน
ค่ะ บ่าย 3 โมง
เขาจะเดินไปที่สนามหลวง
ค่ะ
ตำรวจเอาทั้งโต๊ะคอนเทนเนอร์เอาทั้งลวดหนามหีบเพลง
อืม
ไปปิดถนนราชดำเนินตลอดแนว
ทุกแนวคือฝ่าไปไม่ได้อะพูดง่ายๆฝ่าไปไม่ได้อะ
ดังนั้น น้องๆจะเรียกชื่อกลุ่มอะไรก็ช่างมันเถอะ
หลายกลุ่มรวมกัน
น้องๆเนี่ยเขามีหลายจัดตั้งและเขามีหลายชื่อเขามีหลายกลุ่มนะครับ
แต่ทิศทางเดียวกันคือประกาศย้ายที่ค่ะ ไปด้วยกัน
เรียกรวมๆว่าน้องๆ3 นิ้วก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
น้องๆเขาก็ประกาศ เขาก็ ย้ายที่ชุมนุมย้ายที่นัดหมายจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาย้ายไปที่แยกปทุมวัน
อืม ค่ะ เขาบอกไปเจอกันแยกปทุมวันใครที่มาที่นี่ก็เคลื่อนไปที่แยกปทุมวันใครยังไม่มาก็ไปเจอกันที่แยกปทุมวัน
ระหว่างทางก็อาจจะมีอะไรต้องมีอะไรสักนิดหนึ่งแต่ข้ามๆไปเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
ไปกันที่ประเด็นไฮไลท์เลยดีกว่า
ค่ะ
เมื่อน้องๆไปรวมกันที่แยกปทุมวัน ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับ ผู้นำการเคลื่อนไหว ก็ประกาศที่จะเคลื่อนม็อบทั้งหมดเนี่ย
อืม
ไปยื่นหนังสือที่สถานทูตเยอรมัน
สถานทูตเยอรมันอยู่สาทรใต้
อยู่ที่สาทร
ใช่ค่ะ
คราวนี้จากแยกปทุมวันถ้าจะไปสาทรถ้าจะไปสถานทูตเยอรมันเนี่ย
ไปได้กี่ทาง
มันต้องใช้เส้นทางไหนบ้าง
ไปได้กี่ทาง
ถ้าว่ากันโดยธรรมชาตินะ
ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ
เอาเชิงแสงรัฐด้วยไหม
จากแยก ปทุมวันก็เคลื่อนไปที่ด้านข้างของเคลื่อนไปที่แยกราชประสงค์
ตรงไปแยกราชประสงค์และการผ่านสยามพารากอนอะไรต่างๆใช่ไหมคะเซ็นทรัลเวิลด์ไปเพื่อไปเป้าหมายที่แยกราชประสงค์
แล้วก็เลี้ยวขวา
ใช่ค่ะเข้าสู่ถนน
ยึดราชดำริไปทะลุสวนลุม
เออ ค่ะ
เลี้ยวซ้ายอีกทีพระรามสี่
ค่ะ
ไปถึงสะพานไทยเบลเยียมเลี้ยวขวาอีกทีเข้าสาทร
ใช่นั่นแหละเดี๋ยวเจอสถานทูตละตรงนั้นแหละค่ะ
แต่มันมีอีกหนึ่งเส้นทาง
ค่ะ
จากแยกปทุมวัน
ไม่ตรงไปราชประสงค์
ก็ขยับไปเพียงแค่ไม่กี่เมตรมันก็จะเป็นวัดปทุมซ้ายมือจะเป็นวัดปทุม
ใช่ค่ะ
ขวามือนั้น
มีสามแยก
มันเป็นแยกที่จะเลี้ยวขวาเข้าถนนอังรีดูนัง
ใช่ค่ะเป็นสามแยกตรงนั้น
เส้นนี้ ทะลุพระรามสี่ได้เช่นกัน
ใช่ค่ะ
เส้นนี้ทะลุพระรามสี่ได้เช่นกันเมื่อทะลุพระรามสี่ ก็เลี้ยวซ้ายพอถึงไทยเบลเยียมก็เลี้ยวขวา
ใช่ค่ะเหมือนกันก็ไปจุดหมายเดียวกันได้นะคะ
เหมือนกันเหมือนกัน ปัญหาก็คือถ้า ตรงไปที่แยกราชประสงค์มันก็จะผ่านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อยู่ตรงนั้นเลย
ดังนั้นเมื่อประกาศจะเคลื่อน ตำรวจคฝ.พี่ๆคฝ.จึงจัดกำลังแล้วก็จัดรถจีโน่มาตรึงมายันไว้ที่แยกเฉลิมเผ่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้ผ่านแยกเฉลิมเผ่า
คือไม่ให้ไปทางนั้นไม่ให้ไปทางแยกราชประสงค์
ไม่ให้ผ่านไปที่แยกราชประสงค์ไม่ให้ผ่านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แหละ
ไม่ให้ผ่านไปแยกราชประสงค์แล้วกันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหาอีกทางหนึ่งก็เหลือทางเดียวคือไปทางถนนอังรีดูนังนั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้นที่แยกเฉลิมเผ่าไปดูคลิปกันสักนิดสิครับเชิญครับ
เฉลิมเผ่า เชิญค่ะ รถจีโน่
เอาละครับเอาละครับ ในที่สุดก็เกิดการเจรจากันนะระหว่าง ผู้นำการชุมนุมกับทางตำรวจคฝ.
ค่ะ
ในที่สุดก็คล้ายกับว่า happy ending ก็คือจบลงกันด้วยดี
อืม
ตำรวจคฝ.เขาก็เปิดทาง ให้ม็อบนั้นสามารถเลี้ยวขวา
อืม
นึกภาพนะฮะ แยกปทุมวัน ไปถึงหน้าวัดปทุมแยกเฉลิมเผ่า
ใช่ตรงนั้นเป็นสามแยก
ตำรวจเปิดทางให้เลี้ยวขวา
ให้เลี้ยวขวาเข้าถนนอังรีดูนัง
ขอความร่วมมืออย่าไปตรง
ราชประสงค์
อย่าผ่านหน้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่าเฉียดแยกราชประสงค์
ค่ะ
ผบ.ตร.ไม่สบายใจ
ขอให้เลี้ยวขวาละกัน
เลี้ยวขวาเลย
มันไปได้เหมือนกัน
ก็ไปได้เหมือนกันเลี้ยวขวาเถอะขอความร่วม
แล้วไปบรรจบพระรามสี่เหมือนกัน
ก็โอเคนะตำรวจก็เปิดทางให้เลี้ยวขวาเข้าอังรีดูนัง
ถนนอังรีดูนังใช่ตรงขึ้นไปเดี๋ยวก็ไปเจอพระรามสี่
ม็อบก็ยินยอมที่จะเลี้ยวขวาเข้าอังรีดูนัง
ก็น่าจะโอเค
แต่คราวนี้ ก็นึกว่าจะ happy ending ใช่ไหม
โอเคเรียบร้อยอ่ะคุยกันได้คุยกันได้
พอเลี้ยวขวาเข้าอังรีดูนังเพียงแค่ไม่กี่เมตรผมใช้คำว่าไม่กี่เมตรนะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่กี่เมตรนึกภาพนะครับขวามือเป็นสยามสแควร์
ค่ะ
ซ้ายมือเป็นรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ด้านที่อยู่ติดกับอังรีดูนังของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันเป็น
นิติเวช
สถาบันนิติเวช
สถาบันนิติเวชนะคะของโรงพยาบาลตำรวจ
สังกัดโรงพยาบาลตำรวจ
ใช่ค่ะ
ตึกเก่าๆนั่นแหละ
ใช่สถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
ก็จะมีประตูใหญ่ เปิดเข้าออกด้านข้างด้านนิติเวชได้ด้วยนะครับประมาณนั้น
ที่ไปโรงพยาบาล ใช่ค่ะ
ตรงนั้นก็มีพี่ๆคฝ.ประจำการอยู่เยอะ
ค่ะ
ก็ประจำการก็มันเป็นธรรมชาตินะ
เขากลัวนี่มันทะลุไปสำนักงานตำรวจได้
รักษาแน วกลัวจะถูกแกงจะฝ่า
ค่ะ
แล้วก็
เข้าไปสตช.
จะเข้าไปในสตช.ได้
ได้นะ ไม่ตรงนั้นไปได้นะ
พี่ๆคฝ.ก็มา ตั้งแถวตรงนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ขวางทางนะ
ตรึงกำลัง นิดนึงตรึงกำลัง ก็คือต้องคุยกันแล้วไงว่าใช้ผ่านอังรีดูนังไปถ้ามีเป้าหมายจะไปตรงไหนให้ผ่านเส้นนั้นไปได้
จังหวะที่กำลังจะผ่านสถาบันนิติเวชกำลังจะผ่านหน้าพี่ๆคฝ.
นั่นแหละ
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างม็อบกับพี่ๆคฝ.ไปดูคลิปดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
ดูให้ดีนะ
ขอรักษาแนวต่อ
เอาละครับเอาละครับอธิบายกันนิดหนึ่งในจังหวะที่ม็อบกับพี่ๆคฝ.เขายืนจ้องหน้ากันอยู่หน้าสถาบันนิติเวช
ค่ะ
อยู่ๆก็มีเสียงดังปั้ง
ดีแล้ว
อยู่ๆก็มีกลุ่มควันขึ้น
ค่ะ
ตรงจุดที่อยู่กึ่งกลางระหว่างผู้ชุมนุมกับพี่ๆคฝ.ในบัดดลจะโดยสัญชาตญาณหรือโดยอะไรก็ไม่ทราบ ทันทีที่ปั้งทันทีที่เกิดกลุ่มควันขึ้น พี่ๆคฝ.ก็สาดกระสุนยางเข้าใส่เลย โดยสัญชาตญาณก็ต้องสาดกระสุนยางเข้าใส่เลย
ใช่เพราะไม่รู้ชุลมุนอะไร
แต่ขณะเดียวสังเกตไหมครับว่า มีคนคุมมา
อืม
คนคุมคฝ.ตะโกนด้วยเสียงค่อนข้างดังว่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงแล้วก็พยายามที่จะส่งสัญญาณให้คฝ.
อย่ายิงอย่ายิง ถอยล่น
ถอยในทางยุทธวิธี
ถอยล่นถอยล่น
คือถอยในทางยุทธวิธีก็คือเดินถอยหลัง
ใช่ค่ะแต่ยังป้องกันตัวเอง
แล้วก็ตั้งกำแพงโล่ เดินถอยหลังเป็นกลุ่มแล้วก็ตั้งกำแพงโล่
ใช่เป็นแนวตลอดไป
ค่อยๆถอยหลัง ร่นเข้าไปในเขตรั้วของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ปิดรั้วไปเลยตรง